สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ FC สวัสดี FC Thailand นะครับผมสปป.ลาวนะครับผมอินโดมาเลฟิลิปปินส์เวียดนามไต้หวันนะครับผมที่รับชมที่คอมเมนต์กันอยู่ทุกท่าน วันนี้นะครับผมเราก็มาทำเครื่อง125อันนี้เรายังไม่ได้ทำนะครับผมลูกค้าส่งมานะครับผม มันเป็นเครื่อง4วาล์วนะครับผมนี่เป็นไง4วาล์วนะครับ125นะครับผม4วาล์วนี่เขามีสโลแกนอยู่นะครับเครื่อง4วาล์วไม่ติดก็แตกนะครับผม <laughs> ลูกสูบไม่ติดก็แตกนะครับผมถ้าเซ็ตไม่ดีครับก็พังง่าย มาวันนี้ครับผมเราก็จะมา รื้อนะครับเพื่อที่จะทำเซ็ตช่วงล่างให้ใหม่หมดเลย เพราะว่า4วาล์วนะผมมัน เป็นอะไรที่ทำยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับผมนะครับผมว่าจะง่ายกว่า2วาล์วด้วยซ้ำ นะครับผมวันนี้ก็มารื้อกันเลยนะครับ รื้อดูช่วงล่างของลูกค้าหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ใครสนใจก็ส่งมาทำได้นะ 110i ก็ทำได้นะครับผม4วาล์วนะลูก5758นะครับผม125นี่ก็66 70มาได้ครับ4วาล์วนะครับผม หรือจะเอาสัก63 64ก็จัดให้ได้นะครับ จัดได้หมดเลยนะครับตามสั่งเลยครับที่นี่ครับตามสั่ง ราคาย่อมเยาครับผมทำไม่แพงครับ แล้วก็เน้นอึดนะครับใช้งานนะครับ ถ้าใครเอาเน้นแรงแข่งเข้าสนามก็บอกได้นะครับผมก็ทำได้หมดทุกสไตล์เลยทุกสเต็ปเลย นะครับ เพราะว่าการเซตนะครับ กำลังอัดเอยอะไรเอยใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับรถสั้นกับรถยาวนะครับ นี่อันนี้ก็รื้อช่วงล่างก่อนเป็นสตาร์ทมือด้วยนะครับตัวนี้ก็ น็อตยังไม่ได้ขันมาเลยนะครับ นี่น็อตจานไฟก็ ยังไม่ได้ขันมานะ ยิงออกได้เลยนะครับใส่มาไม่สุดนะครับ เดี๋ยวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกกันก่อนนะครับตามสเต็ปเลย หรือให้ดูก่อนครับว่า ช่วงล่างควรจะต้องเป็นแบบไหน นะครับผมก้านอะไร เกียร์ประมาณไหนนะครับอันนี้ก็ทำคล้ายๆ เหมือนกับ4วาล์วเหมือนกับ2วาล์วขออภัยครับเหมือนกับ2วาล์วแต่ว่ารายละเอียดจะ เยอะกว่านิดนึงแน่นหนากว่าหน่อยนึงนะครับเรื่องของช่วงล่างนะครับ เพราะถ้าทำไม่ดีแล้วหัวมันชอบยกกันนะครับ หัวระเบิดเพราะว่าสังเกตไหมว่าฝา 4 วาล์วอ่ะ ก็ฝามันจะแคบกว่า2 วาล์วนะครับผมเบ้ามันจะเล็กกว่า นั่นคือครับกำลังอัดมันก็ ต้องเยอะพอสมควรนะครับไม่งั้นรถมันก็จะไม่แรงนะครับผม รถมันก็ไม่เร็ว แล้วรอบมันก็จะไม่ค่อยจีนะครับรอบไม่ค่อย แบบรอบไม่ค่อยสูงนะ มันต้องใช้รอบสูงๆกำลังอัดน้อยๆ กำลังอัดเยอะๆนะครับฝาเบ้าน้อยๆบีบๆมันหน่อยมันถึงจะ วิ่งได้นะครับไม่งั้นก็วิ่งสู้2 วาล์วไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ หรือฝั่งจานไฟเสร็จแล้วครับมาต่อฝั่งคลัตช์ต่อเลยครับ หรือง่ายครับ แป๊บเดียว
ไม่เกี่ยว นั่นแหละก็จะพามาปั๊มมือถือเนี่ย
เอาละครับ
คุยเยอะ
อันนี้เป็นชุดโซนิกด้วยนะฝาคลัตช์ M ชุดโซนิก นะครับเดี๋ยวเรายิงออกเลย
เล่นน้ำ104 บาท
อันนี้เวทก็เป็นเวท เขาเรียกว่าอะไรอะเวทน้ำมันมีทางเดินน้ำมัน
มาผมนี้
แต่ว่า น้ำมันเครื่องไม่ได้เข้าแล้วเพื่อนๆเป็นการ2จังหวะมาแล้วน้ำมันเครื่องไม่ได้เข้าแล้วครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะอุดฝาคลัตช์ปิดฝาคลัตช์ให้นะครับผมน้ำมันมันจะได้ไม่มาทิ้งที่เวทหมดเดี๋ยวลูกสูบติดอีกนะครับ เอาละ ก็ดูชุดคลัตช์ก่อนนะครับผมโอ้โหลูกบล็อกเข้าไม่ได้ เอาแล้ว เฟืองนะครับผม เฟืองนะครับผม เฟืองไม่ขบกัน คือเฟืองมันอยู่ตำแหน่งเยื้องกันเห็นไหม มันก็ทำงานไม่เต็มที่เดี๋ยวผมจะขยับเฟืองตัวเนี้ยถอยออกมา เสร็จปุ๊บนะครับกลึงแหวนรองตรงนี้ มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้พอดีนะครับผมเนี่ยมันกินไม่เต็มหน้าโอกาสเฟืองรูดมีเยอะเลยเพราะว่าคลัตช์ไม่ใช่คลัตช์แท้ด้วย ไม่ใช่คลัตช์แท้แปลงนะครับผมโอกาสเฟืองรูดนี่มีเยอะนะครับ รอบสูงๆด้วยนะครับ แต่เฟืองรูดแน่นอน อันนี้ก็ เดี๋ยวยิงเบอร์10ออกก่อนนะครับ เพราะว่าลูกบล็อกเข้าไม่ได้ครับเรื่องของเรื่อง
ไอ้คันนั้นมันบอกว่าวิ่งเหรอ มันเป็นแค่นี้ไอ้ทีนี้แกให้ฉีด คนเดียว นั่งขี่ รถวิ่งมา2 โล
ครับพี่
ต้องมี ใส่ยางหรือว่าใส่ลมสักเมตรไหม
เยอะแยะเลย
ขอหน่อยดูจะเอาไปเติม เอ้ยจะเอาไปดูดน้ำผึ้ง
สายยางสายลมเม็ดหนึ่ง
เป็นแม็กคูล่าเลย
นี่ครับผมเดี๋ยวเอาออกก่อน ยิงไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องเอาออกค่อยๆอ่ะ เอาออกพร้อมกันเอาออกไม่พร้อมกันเดี๋ยวหักอีกนะครับผม
ได้สองใบได้
อ้าว
มัน
อย่างนี้นะครับก็ ยิงออกได้
ได้เลยไม่ใช่แบบร้อยสี่สิบ แล้วที่ลงมาตั้ง ลงมาเลยมาตั้ง เขาเต็มเต็ม
เอาละ
เออลงมาเข้าเต็มเต็ม
ออกแล้วครับผม
กลางเลยอ่ะ
เวทก็ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าจะไม่ดัง เอาละครับ เอาชุดคลัตช์ออกมาแล้วนะครับ ใหม่กิ๊บเหมือนยังไม่ได้ใช้งานนะครับ <laughs> เหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลย อ่ะผ่าช่วงบน ช่วงกลางช่วงข้างเสร็จแล้ว นะครับผม นี้ก็ มาดูช่วงล่างกัน อันนี้ก็ข้อเหวี่ยงน่าจะ ทำมาใหม่นะครับผมนี่ ทำมาใหม่ เราก็ผ่าดูแค่ช่วงนี้แหละนะครับผม เกียร์เกอร์ก็ ลื่นนะครับลื่นดี นะ เกียร์เกอร์ก็ลื่นดีนี่ เดี๋ยวที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะแปลงบูชตัวเนี้ย ให้ใหม่นะครับผมให้มันระยะพอดีนี่ครับหลักๆก็คือตัวเนี้ย เนี่ยเราจะเซตให้ใหม่ ไอชุดคลัตช์เนี่ยนะครับเพราะว่า เฟืองขับนะครับมันไม่ตรงตำแหน่งกับคลัตช์หลังนะจะเอาคลัตช์หลังเข้าไปอีกก็ไม่ได้ติด กระปุกเกียร์ติดคันเกียร์หมดแล้วนะติดแกนเกียร์หมดแล้ว นะครับผม เราก็จะ เซตชุดคลัตช์ให้ใหม่แล้วก็ เสื้อนะครับผมเปลี่ยนลูกนะครับเดี๋ยวคว้านให้ใหม่66นะครับแล้วก็หลบวาล์วให้ดีไม่ติดก็แตกนะครับผมมีอยู่2อย่างถ้าเซ็ตไม่ดี <laughs> เนี่ยดูฝา4วาล์วนะครับเบ้ามันจะแคบนะ มันจะแคบเพราะว่าใบวาล์วมันใหญ่นะกำลังอัดมันก็ ต้องเยอะแหละนะครับเยอะเป็นธรรมดา อันนี้ก็เดี๋ยว เซตฝาให้ใหม่ ฝายังไม่รู้ว่าหมุนได้ครบรอบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนมากฝาที่ซื้อมาใช้นะสปริงวาล์วจะแข็งมาก แข็งแล้วก็จะหักง่ายมากนะครับ ต้องมาทำฐานใหม่นะ แล้วก็ ใช้สปริงที่มันนุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่าเดิมถึงจะใช้งานได้ เท่าที่ผมเคยทำเคยเจอมานะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ2 วันก็เสร็จแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ดูดิ แข็งมากนะครับผม เห็นไหม คือแบบเนี่ยมือหมุนยังทำไม่ไปแล้วคิดดูเครื่องยนต์มันจะมีแรงถีบไหม นะครับผมมันจะมีแรงเปิดวาล์วหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ยที่มันไม่ข้ามรอบ นะครับเนี่ยดูดิ ที่มันไม่ข้ามรอบครับ เพราะว่าสปริงมันแข็งมากนะครับผม ลำพังแค่2วาล์วตัวบนตัวเดียวก็ แข็งแล้วนะ อันนี้2ตัวเลยแล้วสปริงแข็งนะบน2ตัวล่าง2ตัวนะครับ4วาล์วมันก็เลย ยังไล่หากันไม่ค่อยเจอนะครับผมเซ็ตยังไม่ค่อยวิ่งกันนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับ สปริงวาล์วนะครับส่วนมาก มาหยุดกันที่สปริงวาล์วนะครับรถรอบ ไม่มานะครับผมบีบแรงอัดแล้วจูนกล่องแล้วนะครับก็ไม่มานะครับอันนี้เดี๋ยวก็เซตฝาให้ใหม่นะครับแล้วก็เซตลูกสูบให้ใหม่ ก็ทำ2 วันก็เสร็จแล้วครับผมชุดแบบนี้นะครับ ใครจะสั่งฝา4วาล์วไปใส่เองก็ได้นะครับผมเดี๋ยว modify ไปให้เสร็จไปถึงก็ประกอบใช้งานได้เลย
120
นะครับหรือว่าจะเอาเครื่องมาให้ใส่ก็ได้เอารถมาทั้งคันก็ได้นะครับ
เคยเห็นแต่ที่120แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
นี่ครับผม ด้านในนะ นี่
เคยพายไม่เคยได้เห็นเลย
ก็ ฝา4วาล์วนะครับผมแคมก็มีนะครับที่ร้านมีทั้งแคมเดิมแคมแต่งเลย นะครับก็สนใจสอบถามได้ครับเบอร์โทร 063-964-5239 ครับผม